สวัสดีครับ สันต์ บุตรนครนะครับ วันนี้ให้แม่ถอนผมหงอกให้นะครับ แม่มาหาที่บ้านนะครับ แม่คนสวยของผมนะครับ มาฟังเพลงแม่จะร้องให้ฟังนะครับ แม่จะร้องเพลงให้ฟังนะครับ ฟังเพลงกันนะครับ อ้าวเริ่มเลย ถอนผมงอกน้ำเด้อ
เออเออเออ
ถอนผมงอกน้ำตัว
นอนสลาลับตาแม่สิกล่อมคำแพงแม่นี่เอ่ยคำแพงแม่นี่เอ่ยแม่ไปให้ปิ้งไก่มาหาแม่ไปนาปิ้งปลามาตอนแม่เลี้ยงมอนอยู่ป่าสวนมอนเด้อก่อนซ่อนมันลูกมันตื่นเลี้ยงลูกน้อยนี่มันยากมันซาพ่ออยากปาลูกผัวไปบวชทรงผนวดในศีลในธรรมให้จำนำบุญคุณพ่อแม่พ่อได้แก่ดึงขึ้นสวรรค์คนไข้แม่นี่เอ่ยคนงามแม่นี่เอ่ยเออเฮ้อเอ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 อ นอนสลาลับตาแม่สิกอมคำแพงแม่นี่เอ่ยคำแพงแม่นี่เอ่ยแม่ไปให้ปิ้งไก่มาหาแม่ไปนาปิ้งปลามาตอนแม่เลี้ยงมอนอยู่ป่าสวนมอนเด้อก่อนซ่อนมันลูกมันตื่นเลี้ยงลูกน้อยนี่มันยากมันซาพ่ออยากปาลูกผัวไปบวชทรงผนวดในศีลในธรรมให้จำนำบุญคุณพ่อแม่พ่อได้แก่ดึงขึ้นสวรรค์คนไข้แม่นี่เอ่ยคนงามแม่นี่เอ่ยสามตอนพุ่นเลยเออเฮ้อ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  นอนสลาลับตาแม่สิก่อนคำแพงแม่นี่เอ่ยคำแพงแม่นี่เอ่ยแม่ไปให้ปิ้งไก่มาหาแม่ไปนาปิ้งปลามาตอนแม่เลี้ยงมอนอยู่ป่าสวนมอนเด้ กอ่อนซ้อนมันลูกมันตื่น เลี้ยงลูกน้อยนี่มันยากมันซา พ่ออยากฝาลูกผัวไปบวช ทรงผนวดในศีลในธรรม ให้จำนำบุญคุณพ่อแม่ พ่อได้แก่ดึงขึ้นสวรรค์ คนไข้แม่นี่เอ่ย คนงามแม่นี่เอ่ย จบมีสามบัก
จบแล้ว แม่กล่อมนอนเกือบหลับพี่น้องเอ้ย แม่มาหามาถอนผมงอกให้
งานกระเพ่งก็ได้อยู่เด้
โอเคครับผม ฝากติดตามตอนต่อไป ฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อครับผม ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ